อ๋อขนเหมือนขนนก
อืมส่วนอันนี้อะ เฟิร์นหยัน
เฟิร์น ฟันหยันฟันเหยินอะไรอะ ดัดฟันแล้ว สวยมาก
โอ้ ชื่อหมู่บ้านอะไรนะเธอ
แม่กลางหลวงหรือมึกกะโละ ไงแม่นนะ
คลิปนี้พวกเราได้ออกเดินทางไปท่องเที่ยวภาคเหนือ โดยพวกเราจะไปชมน้ำตกแม่ยะ และเดินป่าศึกษาเส้นทางธรรมชาติ เพื่อไปชมความงามของน้ำตกผาดอกเสี้ยว ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ และคลิปนี้พวกเรามีแก้วเก็บความเย็นมาแจก รายละเอียดเพิ่มเติมรอชมท้ายคลิปค่ะ โดย EP ก่อนหน้านี้ พวกเราได้ไปกางเต็นท์ที่น้ำตกแม่เตี๊ยะ อุทยานแห่งชาติออบหลวง จังหวัดเชียงใหม่ และวันรุ่งขึ้นก็ได้เก็บของเพื่อออกเดินทางกันต่อเป็นวันที่ 2 จุดหมายแรกของวันนี้ ขับรถประมาณ 13 กิโล เพื่อไปกินข้าวซอยที่ร้านข้าวซอยหมื่นใจ เป็นร้านเล็กๆ ที่เปิดในบ้านสไตล์เรียบง่าย คนในพื้นที่กินกันเป็นประจำ มีให้เลือกทั้งหมูตุ๋น ไก่ตุ๋น และเนื้อตุ๋นหรือถ้าเลือกไม่ได้ก็สามารถสั่งแบบรวมทุกอย่างได้ จะมีราคาเดียวกันคือแค่ 40 บาท
ตอนนี้เวลา 11 โมงนะคะ เราหาอะไรทานกันก่อน คือตอนแรกเราไปแวะเซเว่นก่อนเนาะ
ใช่
แล้วเหมือนเราก็ถามพนักงานว่าโทษนะคะ แถวนี้มีร้านข้าวซอยแนะนำไหม เขาก็เลยบอกว่าให้มาที่นี่ร้านข้าวซอยหมื่นใจแต่เวลาเขาพูดเขาพูดว่าอะไรนะ
อืม หมื่นใจ หมื่น
หมื่นใจ
หมื่นใจหมื่นใจ เอาจริงๆเราฟังเขาพูด
ไม่ค่อยถนัด
ไม่ออกเลยนะงงหมดแหละแล้วก็นี่เดี๋ยวให้ดูเราสั่งเป็นข้าวซอยรวมนะ เราอยากกินหลายอย่างเนาะ
ใช่ ที่นี่เขามีหมูเนื้อแล้วก็ไก่ คือเราอยากลองหมดเลย
อืม
ก็เลยใส่มาหมดเลย
เดี๋ยวชิมไปดีกว่าแล้วก็นี่ครับชุดเครื่องเคียงเขาให้มาเนาะมี ผักกาดดองแล้วก็มะนาว แล้วก็อันนี้อะไรนะ
แล้วก็หัวหอม
หอมแดงอืม
หอมแดง
แต่ว่าผักกาดดองเขาน่าจะ ปรุงรสไหมแล้วเหมือนมีพริกมาให้เลยเนาะไม่เคยเจอแบบนี้นะ
ใช่ ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกัน
อืม
อืม รสชาติโอเคนะไก่นุ่ม
อืม
อืม
เยอะนะเนี่ย แต่ว่าไม่รู้กี่บาทเดี๋ยวเราบอกอีกทีหนึ่งแล้วกัน
เยอะมาก
นี่บรรยากาศร้านเป็นอย่างนี้เลย
feel บ้านๆ
เออ เหมือนต้นลำไยเนาะ ใช่ไหมแล้วก็ที่สำคัญเกิดมาช่วงนี้ก็คือรับคนละครึ่งด้วยนะ
เออ
และพวกเราก็ได้เดินทางต่ออีก 13 กิโล ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง เพื่อไปน้ำตกแม่ยะ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่เกิดจากลำห้วยแม่ยะ ซึ่งไหลลงมาถึง 30 ชั้น รวมความสูงประมาณ 260 เมตร ค่าเข้าอุทยาน ผู้ใหญ่ 60 บาท เด็ก 30 บาท รถยนต์ 30 บาท และรถจักรยานยนต์ 20 บาท ที่จอดรถยนต์จะแบ่งออกเป็น 2 จุด คือลานด้านล่างห่างจากจุดเริ่มเดินประมาณ 1-200 เมตร และลานด้านบนบริเวณหน้าร้านขายของ แต่จากที่สังเกตจะจอดได้แค่ 10 กว่าคันเท่านั้น
มาถึงแล้วนะคะ จุดแรกของวันที่2น้ำตกแม่ยะ แต่ก่อนที่เราจะเดินไปน้ำตกนะคะ แวะซื้อกาแฟก่อนด้านหน้า
เติมตลอด
ก็คือร้านขายของเยอะนะแถวเนี้ย
ใช่เยอะมาก แล้วก็
ก่อนที่จะเดินเข้าไปข้างใน
นักท่องเที่ยวเยอะมากเหมือนกันนะ
ใช่วันนี้มันเป็นวันเสาร์ด้วยไง
นี่ เออใช่
อืม
เพิ่งเข้าชูเอ้ยเพิ่งเข้าชูเลยเพิ่งเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวเนาะ
อืม
อย่างเต็มตัว
ใช่
คนเที่ยวเยอะมาก
อืมพอขับรถเข้ามาสักระยะหนึ่งนะคะ ก็จะมีลานจอดรถแนะนำว่า ให้จอดตรงนั้นเลยนะคะ หรืออาจจะเป็นเพราะวันนี้มันเป็นวันเสาร์ด้วยแหละเออ
ใช่วันนี้คนเยอะ
อ๋อแต่จริงๆแล้วอ่ะด้านในอ่ะที่จอดรถก็ไม่ได้เยอะนะตรงที่เขาขายของอ่ะ ก็คือถ้าจอดตรงลานได้ก็คือจอดเลย
ข้างบนจอดได้ประมาณสัก10
อืม
กว่าคันได้มั้ง
เออได้นิดเดียว
อืม
อืมแล้วเมื่อเออ
สังเกต ง่ายๆดีกว่าถ้าเกิดว่าข้างล่างเริ่มมีคนจอดแล้วอะก็จอดเลยไม่ต้องขึ้นมาหรอก
เออ
เพราะว่าขึ้นมามันจะ ขับรถยาก
มัน ใช่แล้วตอนที่เรามาเนาะเหมือนเขาก็ขับต่อกันมา4-5 คันอะ <laughs> แล้วมันต้องถอยอย่างเดียวอะ
เออ ใช่
อืมก็เลยยากตรงนั้นแหละอ๋อแล้วก็ระหว่างที่เราซื้อกาแฟเราก็เลยถามแม่ค้าว่าเดินไกลไหมเขาก็บอกว่าประมาณ600 เมตรเองจริงๆแล้วพอเราเดินมาจากลานจอดรถนิดนึงอ่ะเราก็เห็นน้ำตกแล้วนะ
ใช่
จากไกลๆอ่ะเออ
ยอดสูงมากนะน้ำตกอะ
ใช่เดินไม่ไกลเส้นทางการเดินนะคะเดินง่ายมากไม่ต้องกังวลก็คือจะเป็นทางคอนกรีต เออถ้าไม่ได้เดินป่าบ่อยก็ไม่ต้องไปกังวลเลยตรงนี้
แต่มันก็จะชันนะ
อ่าใช่จะมีความชัน
แอบชันนิดนึงทางคอนกรีตเนาะ
อืม
แต่ก็มีความชื้นอยู่นะแอบลื่นนิดนึง
เออจะมีบางช่วงที่มันเปียก
อืม
เธอฉันรู้สึกเย็นมากเลยไม่รู้เธอรู้สึกเย็น <laughs> เกือบจะหนาวเหมือนฉันไหม
อ๋อไม่
จริงเหรอ
เพราะว่าเธอจะกินกาแฟอยู่ในมือไง
เออเดี๋ยวดูก่อนเออ24 องศาเออ อาจจะเพราะกินกาแฟใส่แขนกุด
ระหว่างทางครับตรงนี้สวยมาก
เออดูกว้างขวางอ่ะดูเป็นน้ำตกที่แบบใหญ่มากอ่ะ
เนอะโห
ใช่ เออน้ำแรงมากเลยนะเนี่ย
พอเดินมาถึงตรงหน่วยพิทักษ์น้ำตกแม่ยะครับ ก็ต้องเลี้ยวขวาเนาะอีก200 เมตรเท่านั้นเอง
อืมเฮ้ยเธอเขาเขียนไว้แล้วน้ำตกแม่ยะน้ำลึก2 เมตร
อืม
มิดหัวยันอะ
เออใช่
เดินมาใกล้ถึงแล้วนะคะแต่มองด้วยสายตาคร่าวๆแล้วคนมหาศาลมาก
คนเยอะมาก
เออ
แล้วก็น้ำตกใหญ่มาก
เออ ใหญ่จริง เดินมาถึงแล้วนะคะน้ำตกแม่ยะ โอ้โห
โคตรสวยเลยนะเดี๋ยวให้ดูภาพนะ
ใหญ่มาก
ดูดิ โหน้ำโคตรเยอะเนาะน้ำใสมากนะ
อืม ใช่
เหมือนเรามาสู่ช่วงพอดีนะแต่ก่อนหน้านี้คงจะแบบแดงๆอ่ะ
อืม เออใช่ ฝนมันเพิ่งหมด
เออ อากาศดีมากสวยมาก
อืม
ตอนนี้ครับมาถึงป้ายน้ำตกแม่ยะแล้วเนาะคนเยอะมาก บรรยากาศ น้ำตก ใกล้ๆโคตรสวยเลยนะ คนคือรอถ่ายรูปเยอะมากๆนะฮะ <laughs> แฟนให้ดูเร็วๆ โอ้โห คนโคตรเยอะ ป่ะเราไปต่อดีกว่า
อ่าไป
หลังจากนั้นก็ได้เดินทางต่ออีก 43 กิโล ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง เพื่อไปเดินศึกษาเส้นทางธรรมชาติ ชมน้ำตกผาดอกเสี้ยว เป็นน้ำตกที่ซ่อนตัวอยู่ภายใต้ความสมบูรณ์ของผืนป่า ตั้งชื่อตามชื่อของต้นเสี้ยว ต้นไม้ที่จะพบเจอได้ในบริเวณนั้น การเดินป่าชมน้ำตกผาดอกเสี้ยว จะมีค่าธรรมเนียม และค่าไกด์ท้องถิ่น 220 บาทต่อกรุ๊ป การเดินสามารถเลือกได้ 2 แบบ คือเดินไปถึงน้ำตกที่มีชื่อเรียกว่ารักจัง แล้วเดินกลับทางเดิม โดยน้ำตกนี้ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยก็ว่าได้ เพราะตัวน้ำตกมีความสวย และมีสะพานข้ามน้ำตกเป็นมุมถ่ายรูป ที่สำคัญคือยังเป็นจุดถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องรักจังในปี 2549 ส่วนอีกเส้นทางที่ให้เลือกคือ เดินเลยน้ำตกผาดอกเสี้ยวไปอีก จนถึงหมู่บ้านแม่กลางหลวง เพื่อไปชมวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงเผ่าปกาเกาะยอ ซึ่งชาวบ้านจะมีรถให้บริการส่งกลับไปยังจุดเริ่มเดิน ค่าบริการเหมาคัน 150 บาท
เรากำลังจะไปที่น้ำตกผาดอกเสี้ยวนะคะ อยู่ในพื้นที่อุทยานดอยอินทนนท์ก็คือเมื่อเช้าเราซื้อบัตรเข้ามาแล้วจากน้ำตกแม่ยะนะคะ ก็คือสามารถเที่ยวดอยอินทนนท์ได้เลยทั้งวัน แล้วก็ดูจากระยะทางแล้วก็เหลืออีกประมาณ 20 กิโลนะคะ 20 กว่านาที ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่น้ำตกผาดอกเสี้ยวแล้วนะคะ มาถึงปุ๊บแล้วก็มาเช็คอินลงทะเบียนเพื่อติดต่อ local guide เนาะ
ใช่แล้ว
เมื่อกี้สองคนเขาก็บอกว่า220 บาท เขาก็บอกว่ามีเส้นสองเส้นทางให้เลือก ก็คือเส้นทางแรกเดินไป
ไปถึงน้ำตกไฮไลท์แล้วก็เดินกลับมาเนาะกับอันที่สองก็คือ
อ่าเกือบเดินกลับทางเดิมอ่า
ไปแล้วก็ถึงหมู่บ้านเลย
อ่า
ชื่อหมู่บ้านอะไรนะเราจำไม่ได้เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งแล้วกัน
อ่าโอเค
แล้วก็นั่งรถเนี่ย
เช่ารถอ่า
กลับมา
อืมประมาณ 150
รถก็ประมาณ 150
อืม
ก็ไม่รู้ว่า จะไปจอยกับใครได้มั้งหรือเปล่านะ
เออใช่เพราะว่าเท่าที่ถามคือพี่เขาบอกว่าคนน่ะเยอะมากเราอาจจะไปจอยกับเขาได้แหละ
อืม เออ
อืม
ว่ากันข้างหน้าอีกทีหนึ่งเนาะ
เออแล้วก็ระยะเวลาในการเดินประมาณกี่ชั่วโมงนะที่พี่เขาบอก
ชั่วโมงครึ่ง
อ่าชั่วโมงครึ่ง
ประมาณนะ
ระยะทางเดี๋ยวเราจับนาฬิกากันอีกที
เออไป
โอเค
แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นจุดเริ่มเดินเนาะน้ำตกผาดอกเสี้ยว แล้วก็ข้างหน้าครับคือพี่ไกด์ของเราชื่อพี่
พี่นัน
นันนะครับนี่ พี่นันก็จะเป็นคนคอยให้ข้อมูลเราเนาะ
อยู่ที่50กลุ่มหรือว่า40กว่าค่ะ
อืม
ช่วงวันหยุดเนี่ย
อ่า
จะอยู่ที่156กลุ่ม
โอ้ร้อย
โอ้โห
ถ้าเสาร์อาทิตย์อาจจะมีน้องๆเข้ามาด้วย
อืมก็
น้องก็จะลงชื่อไกด์ด้วย
อ๋อมา
ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ลงคิวไว้แต่ว่าไม่ได้มาเดิน
อืม
อ๋อ
เขา ทำนาอยู่นะคะ
อ๋อทำนา
อ๋อ
เป็นช่วงเกี่ยวข้าวแล้วก็นวดข้าว แล้วก็จะอยู่หมู่บ้านที่เราจะไปถึงอะค่ะ
อืม
จะชื่อว่าหมู่บ้านแม่กลางหลวงค่ะ
ชื่อ ค่ะ แม่กลางหลวง
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่
อย่างจุดป้ายแรกเนี่ยเขาก็จะพูดถึงเมื่อก่อนที่นี่จะเป็นภูเขาหัวโล้น แล้วก็
อืม
ยังมีการปลูกฝิ่นอยู่
อ๋อ
อืม
ก็คือพี่เขาบอกว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าอ่ะเข้ามาเขาก็ไม่คิดว่าจะเข้ามาสูงถึงขนาดนี้จากเดิมอ่ะชาวบ้านพื้นเมืองอ่ะเขาปลูกเป็นฝิ่นแต่ในหลวงก็มาพระราชดำริอ่ะให้ปลูกต้นอะไรบ้างนะคะ
เออ เออ
กาแฟค่ะ
ต้นกาแฟ
ก็ผัด
อ๋อ
พืชผักระยะสั้นค่ะ
พืชผักระยะสั้นเพื่อให้เขาได้มี
รายได้
รายได้แล้วก็มีอย่างอื่น ได้ดำรงชีวิตอ่ะเออนอกจากแบบสู่ฝิ่นแล้วก็เก็บนา
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยเก็บข้าวอ่ะเออ
เออ
ชะนีมือขาวที่นี่จะอยู่เป็นครอบครัว
อ
ไมื่เยอะ
ม
ไม่เป็นฝูง
อ๋อ
<laughs> ค่ะ
อืม
แล้วก็ชะนีอ่ะจะไม่มีหาง
อ๋อทีนี้ไม่มีหาง
อ่า ใช่ค่ะ จะมีมือและเท้าที่เหมือนกัน จะอาศัยอยู่บนต้นไม้จะไม่ลงพื้นนะคะ
อืม ลักษณะทางเดินนะครับตรงนี้เราลงบันไดแล้วเนาะ มาสักประมาณ400เมตรนะครับ หลังจากที่เจอรูปปั้นชะนีเมื่อกี้นี้เส้นทางก็ถือว่ายังเดินง่ายอยู่นะครับตอนนี้นะ <laughs> เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ครับเดินมาแล้ว500เมตรนะเป็นทางลาดธรรมดาเนาะสลับกับบันไดแต่ว่าทางดีเนาะบันไดก็ดีอ่ะเขาดูแลดีมากเลยที่นี่พี่เขาบอกว่าเปิดทั้งปีนะครับปิดเฉพาะช่วงที่ มีเหตุจำเป็นเช่น
พายุ
น้ำป่าไหลหลากอะไรก็ตามแต่
ไผ่ยักษ์ หรือว่าไผ่ต้นเนี้ยจะใหญ่กว่า ชนิดอื่นเราสามารถเอาไปทำบ้าน
อ๋อ
ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วก็ปัจจุบันเนี้ยก็ยังใช้ตัวเนี้ยเอามาทำบ้านเอามาทำเฟอร์นิเจอร์หรือว่าได้หลายอย่างเตียงก็ได้ใช่ค่ะ
อ๋อโต๊ะอะไรพวกนี้
ได้ค่ะ ก็ตักมาแล้วก็สับสับสับแล้วก็มันแปลงออกมาค่ะ
อืมอืมค่ะ
ก็จะปูก็ได้หรือว่าจะเอามาเป็นผนังบ้านก็ได้
แล้วก็ระหว่างทางเดินนะครับ เราก็จะเจอสวนสตรอเบอรี่ด้วย แต่ว่าตอนนี้
ใช่
มีแต่ต้นเนาะยังไม่ออกผลผลิตเลย เยอะมาก เป็นนู่นเลยนะ
พี่เขาบอกว่าจะเก็บเกี่ยวได้ก็ เดือนธันวาแล้วบอกว่าถ้าเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ย ก็มีเอามาตั้งขายตรงนี้ด้วยนะ
อ๋อโอ้โหเสียดายเนาะ <laughs>
ที่นี่จะมีอยู่สองชนเผ่าค่ะก็จะมีชนเผ่ากะเหรี่ยงแล้วก็ชนเผ่าม้งค่ะ
อ๋อ
เมื่อก่อนเส้นนี้อาจจะเป็นเส้นที่ไปหาสู่กัน
อืม
ของชาวบ้าน
ไกลกันไหมคะ
ก็ขึ้นไปอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ
อ๋อไปฝั่งนี้เนาะจะเป็น
ใช่ค่ะ
ม้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ครับเดินมาประมาณ700 เมตรเดี๋ยวนะขวามือ ได้ยินเสียงแล้วใช่ไหมใช่แล้วมันคือน้ำตก สวยมาก
ตกแรงมาก
ตรงนี้น้ำเยอะนะ ดีอะมาถูกจังหวะพอดีเลย ให้ดูบรรยากาศทางเดินนะครับ feel โคตรดีเลยอะ feel ดีมากดูดิ ตรงนี้ครับป้ายเขียนว่าพลังของสายน้ำนะแล้วดูดิ พลังจริงๆ เมื่อกี้นี้ไปถ่ายรูปมา เป็นไง
ตัวเปียก
<laughs>
เธอมีเพื่อน
อะไรอ่ะ
ตั๊กแตน ใช่ไหม
ตั๊กแตนใช่ ตรงนี้ครับป้ายเขียนว่าน้ำคือชีวิตเนาะ โห สวยมากบรรยากาศโคตรดี
อ่าต้นนี้ก็จะเป็นต้นเซลล์นะคะหรือว่าดอกเซลล์
ดอกเสี้ยวอ๋อผาดอกเสี้ยวไง
ใช่ อ่า ค่ะ
อืม
แต่ว่า
อ๋อคือชื่อที่มาของที่นี่
ใช่ค่ะดอกจะบานในช่วงกุมภามีนาค่ะ
อืม
แล้วก็ต้นนั้นอ่ะเวลาบานอ่ะไม่มีดอกอ่ะไม่มีใบเลยจะเหลือแต่ดอก
อ๋อ
ขาวเต็มต้นเลยค่ะ
โอ
แล้วก็ตัวนั้นก็สามารถเอามากินได้
้ ดอกเหรอคะ อ๋อ
มาครับดูทางเดินอีกโอ้โหอันนี้ชันมาก
หรือว่าแกงหยวกกล้วยอ่ะเราเวลาเราตัดกล้วยถ้าเราไปแกงเราก็ต้องตัดตรงนี้ขึ้นไป เราต้องไม่ตัดตรงที่มันมีรากแค่ตัดตรงเนี้ย
อืม เพื่อให้เขาโตใหม่
ใช่
อ๋อ ถึงแล้วนะคะ สะพานไฮไลท์ ถ้าทุกคนเคยดูภาพยนตร์เรื่องรักจังนะ ก็จะคุ้นชินกับมุมนี้
ต้องบอกว่าถ้าใครทานหนังเรื่องอะไรนะรักจัง
รักจัง
คุณไม่เด็กแล้วนะครับ เพราะว่าเอาจริงนะตอนแรกที่หาข้อมูลอะเอ๊ะมันคือหนังเรื่องอะไรนะพอไปดูคนเล่นคนเพลงประกอบอะไรเงี้ยโอ้โห
ไม่คุ้นใช่ไหม
เก่าจัด
เออ แต่ว่าฉันน่ะเคยดูฉันชอบมากเลยนะเรื่องนั้นอะ
ครับนี่อ๋อเขามีป้ายด้วยนะนี่ รักจัง น้ำตกผาดอกเสี้ยว
สวยมาก
โอ้
โพสรอแล้วโพสรอ สวยจังเลยอ่ะ
ตรงจุดถ่ายรูปเมื่อกี้นี้เป็นไงเปียกมากๆเลยเนาะ
เปียกมากมาย
<laughs>
น้ำกระเด็น
เออ ไม่ไหวอะ
แต่ฟินอ่ะ ฟินมากเลย เพราะว่าอย่างที่บอกอ่ะแต่ตอนเด็กดูหนังแล้วอินไง แล้วจุดเมื่อกี้คือแบบอยากมานานแล้ว
จะบอกว่าบริเวณสองข้างทางครับก็จะเจอน้ำตกอย่างเงี้ยนะสวยมากๆเลยนะ สวยจนแบบ เยอะมากๆเลยอะ โอ้โห
เป็นเฟิร์นก้านดำ
เฟิร์นก้านดำ
ใช่จะเป็นตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเฟิร์นกระโดดนารี
ก็อ๋อกนกนารี
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเฟิร์น ขนนกตัวนี้
อ๋อขนเออเหมือนขนนก
ใช่
อืมส่วนอันนี้อะ เฟิร์นหยัน
เฟิร์น ฟันหยันฟันเหยินอะไรอะ ดัดฟันแล้ว ตรงนี้จะมีนาขั้นบันไดนะคะเนี่ย แต่ว่าเสียดายเขาเก็บเกี่ยวกันไปหมดแล้ว
ใช่เรามาช้าไปนะฮะ
ถ้ามาสักเดือนตุลาก็อาจจะได้เห็น ประเพณีอันนี้ไหมคะแซะบือสา
แซ่บูซาก็คือในหมู่บ้านนี้จะมีอยู่ค่ะก็คือเขาจะเป็นพิธีมัดมือหลังเก็บเกี่ยว
อ่า อ่า
ก็เก็บเกี่ยว1 ปีอ่ะเขาจะทำถึง2 ครั้งก็คือก็ลงปลูกก็หว่านพืชของอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็รอบที่สองก็คือหลังเก็บเกี่ยวแล้วเขาก็จะมีการมัดมือ อย่างแต่ก่อนจะลงมือทำงานเนี่ยเขาก็จะ
อืม
เหมือนกับขอ เรียกขวัญให้กับตัวเองมัดมือให้
อ๋อ
อ่า
ผู้ใหญ่มัดมือให้แล้วก็
อ๋อ
อวยพรให้ค่ะ
อ
อ๋
จะได้มีกำ
ืม
อ
ลัง
อ่า
ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือขอบคุณบรรพบุรุษของเขา
อืม
มาถึงแล้วครับตรงนี้เป็นนาขั้นบันไดเนาะ สวยมากต่อให้ไม่มีข้าวแล้วก็ยังสวยนะดูสิ นักท่องเที่ยวถ่ายรูปมันเต็มเลย ส่วนมากตอนนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับที่เข้ามาชมกันเนาะ ตอนแรกนึกว่าคนจะไม่เยอะเนาะช่วงเวลานี้
ใช่ แต่เวลานี้ต่างชาติเยอะ
อ่าใช
อืม่ แต่พี่เขาบอกว่าอันเนี้ยยังน้อยกว่าตอนช่วงเช้านะ
ใช่แล้ว ถ้าเกิดว่ามีเวลา
<clears throat>
ไม่ได้รีบมากเนาะก็แนะนำให้มาช่วงเนี่ยประมาณสัก2 โมง 3 โมงเนาะเพราะเดินก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง ถ้าเกิดมาช่วง9 โมง 10 โมงอ่ะคนจะเยอะมาก วิวตรงนี้ครับสวยอีกแล้วนาขั้นบันไดเนาะ แบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนะ <laughs> มันมีความสีตัดกันอะ
ตรงนี้ก็จะมีสวนกาแฟนะคะของชาวบ้าน
อืม
พี่ local guide บอกว่าปลูกมาประมาณ10-20 ปีได้แล้ว แล้วก็ต้นที่ประมาณ20 ปีอ่ะก็คือต้นสูง
ล่างๆนู่นเลยเนาะ
สูงได้แค่ประมาณนั้นแหละ
เออ
อันนี้แมคคาเดเมียนะคะเขาเอามาปลูกแต่ว่ายังไม่เห็นเมล็ดนะ
ปกติแล้วมันต้องโตขนาดไหนครับถึงออกเมล็ด
ในหมู่บ้านเห็นอยู่ต้นหนึ่ง
อ่า
จะสูงกว่า ต้นนี้
อืม
ป่ะงั้นเราไปดูกันที่หมู่บ้านดีกว่าก็ต้องขวามือครับเป็นร้านกาแฟนะชื่อว่าท่าแฟ สวยเนาะน่ารักอะทำแบบว่าน่ารักดี
อ่า อันนี้ว้าวอยู่นะไม่คิดว่าแบบเดินป่าจะมาเจอ
<laughs>
ร้านกาแฟอันนี้เขาเรียกว่าทางดีมีร้านกาแฟ
เออ ปกติจะเป็นทางดีมีเซเว่น
<laughs>
แล้วก็ที่เห็นนะครับนั่นเป็นเครื่องกระเทาะเปลือกกาแฟเนาะ
เครื่อง อ่า
ของไร่เอ้ยไม่ใช่ของไร่ของร้านที่เราให้ดูเมื่อสักครู่นี้
ใช่ อืม ไปไปกันต่อ
นี่เลยครับต้นกาแฟ อันนี้ลูกเยอะมาก ดูสิ เต็มต้นเลยเนาะตอนนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นศาลาวัฒนธรรมบ้านแม่กลางหลวงเนาะ เขาก็จะขายสินค้านะครับ ของฝากเนาะ ตอนนี้ครับเราอยู่ในหมู่บ้านแล้วนะครับนู่นเลยเนาะ ข้างหน้าที่เราเห็นนะฮะ ชื่อหมู่บ้านอะไรนะเธอ
แม่กลางหลวงหรือมึกกะโกะ ไงแม่นนะ
<laughs> และนี่คือบรรยากาศหมู่บ้านนะครับ
ต้น มะคาเดเมียที่พูดถึงเมื่อกี้นะคะจะอยู่หลังบ้านสีหลังคาสีฟ้าค่ะหลังเนี้ยค่ะ
อืม ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านกาแฟแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะมาดูโรงคั่วได้ยินเสียงไหมเอ่ย
เออ
อืม
โอ้
แต่ก่อนจะได้ยินเสียงเราได้ยิน
กลิ่นมันเนาะ
ได้กลิ่นมาแต่ไกลแล้ว
เป็นของชาวบ้านนะครับอันนี้
เขาคั่วเสร็จแล้วน่าจะเอามาตรงนี้แล้วก็ ถลกมา
อืม
อ๋อเป่าเปลือกออก
เป่าไล่อากาศใช่ไหมไล่ความร้อนใช่ไหมครับ
ไล่เปลือกออกปะ
ไล่กาบ
อ๋อไล่อากาศออก
แล้วก็
โอ้โห ผมคั่วเข้มเลย
ก็คือที่ร้านจะมี 5 เบอร์
ค่ะอันนี้
ห้าเบอร์
อันนี้ก็จะเป็นเบอร์2เบอร์1เบอร์2
อ๋อก็จะมีเบอร์บอกนะครับ
มีทั้งเม็ดแล้วก็มีทั้งเป็นผงค่ะ
อืม
อืม โอ้มีเรื่องหลากหลายเนาะตรงนี้นะครับ
เออ เผื่อบางคนเขาอยากไปบดเองไง
ใช่
อืม
แล้วก็อันนี้ครับเป็นเครื่องบดกาแฟเนาะนี่ เป็นไงได้เรื่องไหม
กล้ามจะขึ้นอยู่นะ
<laughs>
บดละเอียด
โอ
เอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนะที่ฉันบดออกมามันแค่ประมาณนึงนะแต่เหมือนฝั่งเนี้ยมันละเอียดกว่า
้ ใช่ อืม
ก่อนอะทางรีสอร์ททำกาแฟผลิตกาแฟน่ะ
ค่ะ
ประมาณเกือบ 30 ปีไม่มีใครทำแต่ตอนนี้คนเยอะนะรีสอร์ทเกิดขึ้น 40 กว่าที่ดอยนนท์แต่ก็มีหัวเจ้าเดียวไง
บางคนเขาใส่นมด้วย ไม่รู้ว่าอันนี้มี โอ้ไม่มีแล้ว
ก็อุทยานมีแค่นั้นอะ
อืม
แล้วก็ตอนเนี้ยมี40กว่าเจ้าเฉพาะบ้านผม20กว่าเจ้าแต่ก่อนไม่มี
อืม อืม
แต่ไม่มีนะคนเข้ามา พื้นที่มันไม่พอ
อ๋อค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยร้านเต็มเลยไม่มีที่นั่งขนาดตอนนี้เขาเปิดประมาณ10 20ที่ที่นี่ก็เต็มเหมือนเดิมเลย
เรามาดูกาต้มน้ำกันครับ
คุกกี้กาแฟ
ต้มน้ำทีคือแบบว่า สี่ห้ากานะแล้วกายังใหญ่
นี่นะคะเราได้มาแล้วกาแฟ
<laughs> เป็นไง
เออคั่วเข้มจริงคือแบบขมอย่างเดียวไม่มีเปรี้ยวเลยอะ แล้วเธอลองเป็นไง
โอ้
ไม่ได้เลยน้ำตา
ไม่ได้เลย
ไหล
เออ
อ๋อแต่จะบอกว่าที่นี่เขาไม่ได้มีแค่กาแฟให้ชิมนะ เขามีนี่ชาคาโมไมล์
ชา
ชาเลือดมังกรแล้วก็ชาอัญชัน
เลือดมังกร อืม
นี่มีถ้วยชามาให้ด้วยถ้วยเล็ก
แล้วก็จะบอกว่าที่เห็นทั้งหมดเนี้ยคือทานฟรีนะ
ๆอืม แต่ว่าใครอ๋อเขามีอันนี้มี
ใช่
tip box ให้เผื่ออยากจะสนับสนุน
ใช่แล้วมีกล่อง อืม
อืม
แล้วก็อันนี้ครับเป็นชาคาโมไมล์เนาะ เอ้ยหอม เหมือนเก๊กฮวย
เออใช่ไง
อันนี้น่าจะเป็นเก๊กฮวยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นคาโมไมล์
เอ้า
อ๋อ โววะมาก
ซิทคอม
สรุปแล้วมันไม่ได้เหมือนเก๊กฮวยมันคือเก๊กฮวย คาโมไมล์คืออันนี้
อยู่นั่นนะจ๊ะ
อืม อืม หอมเนาะแต่ก็ จืดๆแหละหอมอย่างเดียว
อืม
อืม จิบเลยก็อร่อยดีนะ
มินิมาร์ทอยู่ข้างร้านถ้าใครอยากจะใส่นม
อืม อ๋อใส่นมก็คือต้องไปซื้อที่
อ๋อไปซื้อ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
ที่นี่เขาก็จะมีแค่น้ำตาล
อ๋อ น้ำตาลอ๋อก็ว่า
น้ำตาลให้อย่างเดียวอ๋อโอเคโอเค
ตอนนี้นะคะ 4:40 แล้วเรากำลังเดินทางลงจากหมู่บ้านแม่กลางหลวงนะคะ ก็คือเราเลือกที่จะเดินเส้นทางขึ้นมาสุดนะในหมู่บ้านแล้วก็ เช่ารถลงไป150 บาท ซึ่งถ้าสมมติใครเตรียมเงินมาไม่พอ เขาบอกว่าไปจ่ายข้างล่างได้
ใช่แล้วอันนี้เราแนะนำนะว่าให้เดินมาถึงสุดทางหมู่บ้านดีกว่าเนาะเพราะว่าเดินมาถึงตรงน้ำตกอะไรนะรักจังเหรอ
อืม ใช่ น้ำตกรักจัง
แล้วเดินกลับอ่ะมันคือทางเดินขึ้นสะพานนะขึ้นบันไดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าใช่มันจะเหนื่อย
เออ
อืม
ไหนๆก็มากันนี่แล้วอ่ะก็มาตรงเนี้ยแล้วก็มาดูวิถีชาวบ้านเนาะมากินกาแฟมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ แล้ว
เจ้าของร้านเมื่อกี้นี้คือคุยสนุกมากเลยนะเกิดมีเวลาคุยกับแกนี่ทั้งวันนะดูแล้วอ่ะ
อู้ แก เออใช่แกพูดไม่หยุดเลย
อืม
<laughs> เราตามทันบ้างไม่ทันบ้าง <laughs> แกแบบนำเสนอมากมีกาแฟนู่นนี่ชานี้ชิมเลยอะไรเงี้ยชวนให้มาตอนเช้าอีกต่างหากเออแล้วแกก็บอกว่าจริงๆที่เนี่ยมันก็มีบ้านพักนะเผื่อบางคนอยากจะมาพักที่ในหมู่บ้านอะไรเงี้ย
เออ เออ อ่าใช่
แล้วก็ feel มาจิบกาแฟตอนเช้ามันก็จะได้อีก feel หนึ่งแล้วก็จะมีแบบผิงไฟ
แล้วก็ที่ในหมู่บ้านเนี่ยบรรยากาศดีด้วยนะ
เออใช่
เงียบสงบดีอ่ะ
อืม
ส่วนตอนนี้ เรากำลังไปที่รถเนาะแล้วก็จะไปกางเต็นท์นอนที่
ดงสน
ใช่แล้ว
ดอยอินทนนท์ อืมพูดถึงเรากลับเวลานี้ก็ดีเหมือนกันนะเหมือน
อืม
บรรยากาศกำลังดีแดดกำลังแบบแดดตอนเย็นอ่ะ
ใช่
อืม
และคลิปนี้ขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิปถัดไปเราจะไปกางเต็นท์ที่ลานกางเต็นท์ดงสน อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เพื่อไปชมทะเลหมอกที่กิ่วแม่ปานในตอนเช้า และฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ร่วมสนุกตอบคำถามลุ้นรับกระบอกน้ำเก็บความร้อนความเย็นอันเดอร์กูมูลค่า 350 บาท เป็นแบรนด์ที่พวกเราใช้ตลอดการกางเต็นท์กว่า 4 ปี กติกาเพียงกดติดตามช่อง YouTube นักวิ่งหนีเที่ยว และแคปภาพมาแปะใต้โพสต์ปักหมุดเพจ Facebook นักวิ่งหนีเที่ยว พร้อมตอบคำถามว่าชอบสถานที่ไหนในการ road trip 68 ภาคเหนือของเรามากที่สุด มีทั้งหมด 5 EP ให้เลือกตอบมาแค่สถานที่เดียวเท่านั้น ตอบได้เพียงคนละ 1 ครั้ง สุ่มแจกกระบอกน้ำ 2 รางวัล จะส่งให้ฟรี ประกาศผลผู้โชคดีหลังจากลงคลิป EP ที่ 5 ไปแล้ว 1 สัปดาห์
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go.